ตำนานผาแดงนางไอ่ ก่อนรับชมรบกวนกดไลค์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตามเรื่องเล่าขานที่สืบต่อกันมามูลเหตุที่ทำให้เกิดหนองหานต้นลำน้ำเปล่าในปัจจุบัน มีเรื่องเกี่ยวพันกับวรรณคดีของอีสานเรื่องผาแดงนางไอ่นิยายรักระหว่างหนึ่งหญิงสองชายเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งพ่ายรักและถูกทำร้ายจนตายก็กลายเป็นสงครามที่ทำให้บ้านเมืองถล่มทลายเป็นหนองน้ำใหญ่ และวรรณคดีอีสานเรื่องนี้เป็นปฐมเหตุของบุญบั้งไฟซึ่งเป็นประเพณีขึ้นชื่อของอีสาน พระยาขอมผู้ปกครองเมืองเอกชะทีตามีธิดานางหนึ่งชื่อนางไอ่คำเป็นสตรีที่มีรูปร่างงดงามและความงามของนางเป็นที่เลื่องลือไปถึงบรรดาเจ้าชายเมืองต่างๆ จนเป็นที่หมายปองอยากจะได้มาเป็นคู่ครองทุกคน ท้าวผาแดงโอรสเจ้าเมืองผาโพงได้ทราบข่าวเล่าลือถึงความงดงามของนางไอ่ก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันในตัวนางไอ่เป็นอันมากจึงวางแผนทอดสัมพันธ์ไมตรี ด้วยการเตรียมแก้วแหวนเงินทองพร้อมด้วยผ้าเนื้อดีไปฝากนางไอ่ เมื่อมหาดเล็กนำสิ่งของไปมอบให้นางไอ่ตามที่ท้าวผาแดงประสงค์ และเล่าถึงความงามองอาจพึงผาย สมชายชาตรีของผาแดงให้นางไอ่ฟัง เท่านั้นนางไอ่ก็เกิดความสนใจและฝากเครื่องปันธนาการไปให้ท้าวผาแดงเป็นการตอบแทนด้วยเช่นกัน ก่อนที่มหาดเล็กจะเดินทางกลับนางไอ่ได้ฝากคำกล่าวเชิญท้าวผาแดงซึ่งตั้งทัพรออยู่นอกเมืองให้เข้าไปในเมืองขอม เพื่อพบกับนางไอ่เมื่อทั้งสองได้พบกันความรักก็เกิดขึ้นและรุนแรง อาจเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสในชาติปางก่อนของทั้งคู่ ในที่สุดทั้งสองก็ได้ของรักกัน ฝ่ายท้าวพังคีอดีตชาติบันดาลให้เป็นไปโดยเรื่องมีอยู่ว่าท้าวพังคีในอดีตชาตินั้นเป็นชายหนุ่มที่ยากจนและเป็นใบ้ เดินทางขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆจนมาถึงบ้านของเศรษฐีคนหนึ่งจึงได้ไปอาศัยอยู่และช่วยทำงานให้เศรษฐีคนนั้นโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทำให้เศรษฐีพอใจและรักใคร่เป็นอย่างมากถึงกับยกลูกสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตชาติของนางไอ่ให้เป็นภรรยา ท้าวพังคีในชาตินั้นเป็นชายหนุ่มที่ไม่เหมือนใครแทนที่จะรักใคร่ภรรยาของตนแต่เขากลับไม่สนใจใยดีไม่เคยร่วมหลับนอนด้วยกันแม้แต่ครั้งเดียวแต่ภรรยาก็ไม่เคยปริปากบอกให้ใครทราบนางปรนนิบัติสามีเยี่ยงภรรยาที่ดีเสมอมา ต่อมาท้าวพังคีคิดถึงบ้านจึงพาภรรยาเดินทางไปเยี่ยมบ้านเกิด เศรษฐีผู้เป็นบิดาจัดเสบียงให้มีภรรยาเป็นคนหาบเสบียง ส่วนหนุ่มพังคีไม่เคยช่วยเหลือนางเลยทำให้นางลำบากและเหน็ดเหนื่อยมาก ในขณะที่เดินข้ามห้วยภูเขาและป่าดงพงไพรจนกระทั่งเสบียงที่นำไปหมดลงกลางทางท้าวพังคีเห็นต้นมะเดื่อมีผลสุกเต็มต้นจึงขึ้นไปเก็บกิน ฝ่ายนางไอ่คอยให้สามีโยนผลมะเดื่อสุกลงมาให้แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเลย ส่วนสามีกินอิ่มคนเดียวแล้วลงมาจากต้นมะเดื่อเดินหนีไป นางจึงตัดสินใจขึ้นไปเก็บกินเองเมื่อนางกินอิ่มแล้วลงมาจากต้นมะเดื่อก็ไม่พบสามีเดินตามหาอย่างไรก็ไม่พบ นางจึงมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งพอมาถึงต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งนางจึงลงไปอาบน้ำและดื่มกินพอมีความสดชื่นขึ้นมาบ้าง นางไอ่คำได้อธิษฐานชาติหน้าขอให้สามีนอนตายอยู่บนกิ่งไม้อย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลยด้วยแรงอธิษฐานของนางในชาติต่อมาสามีของนางจึงเกิดมาเป็นท้าวพังคีส่วนนางได้เกิดมาเป็นนางไอ่ เมื่อนางไอ่มีสิริโฉมงามเติบโตเป็นสาวแล้วพญาขอมผู้เป็นบิดาได้มีใบฎีกาแจ้งข่าวให้หัวเมืองน้อยใหญ่จัดบั้งไฟมาจุดแข่งขันที่เมืองเอกชาทีตาจุดประสงค์คือเพื่อจุดขึ้นไปบูชาพญาแถนอยู่บนฟ้าให้บันดาลฝนตกลงมาตามฤดูกาลและอีกประการหนึ่ง หากบั้งไฟของคนใดขึ้นสูงกว่าเพื่อนคนนั้นจะได้นางไอ่เป็นคู่ครอง พญาขอมได้กำหนดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันงาน ทำให้บ้านเมืองน้อยใหญ่ทำบั้งไฟหมื่นไฟแสนมาแข่งกันมากมาย งานบุญบั้งไฟครั้งนั้นนับเป็นงานที่ใหญ่โตมากพอถึงวันงานผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศแข่งขันตีกลองหรือภาษาอีสานเรียกว่าเสริงกองกันอย่างคึกคัก หนุ่มสาวต่างเกี้ยวพาราสีกันอย่างสนุกสนานแม้งานบุญบั้งไฟครั้งนี้ท้าวผาแดงจะไม่ได้รับหนังสือฎีกาบอกบุญแต่ได้นำบั้งไฟมาร่วมด้วยพญาขอมได้ให้การต้อนรับท้าวผาแดงเป็นอย่างดี ฝ่ายท้าวพังคีโอรสเจ้าเมืองบาดาลทราบข่าวก็อยากมาร่วมงานที่เมืองมนุษย์ด้วยทั้งนี้เพราะท้าวพังคีต้องการชมโฉมนางไอ่เป็นกำลังอยู่แล้วและคิดในใจว่าจะต้องไปชมบุญบั้งไฟครั้งนี้แม้ว่าบิดาจะห้ามอย่างไรก็ตามก่อนที่จะโผล่ขึ้นที่เมืองเอกชทีตาของพญาขอมท้าวพังคีสั่งให้บริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้างก็เป็นสัตว์ส่วนตนเองแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกหรือภาษาอีสานเรียกว่ากระรอกดอนออกติดตามชมความงามของนางไอ่และขบวนแห่ของเจ้าเมืองไปอย่างหลงไหล การแข่งขันบั้งไฟเป็นไปด้วยความสนุกสนานทุกคนจดจ่อใครจะชนะและได้นางไอ่เป็นคู่ครองซึ่งการแข่งขันบั้งไฟในครั้งนั้นท้าวผาแดงกับพญาขอมมีการพนันกันว่าถ้าบั้งไฟของท้าวผาแดงชนะพระยาขอมจะยกนางไอ่ให้เป็นคู่ครองผลการแข่งขันปรากฏว่าบั้งไฟของพญาขอมและท้าวผาแดงต่างไม่ขึ้นด้วยกันทั้งสองบั้ง คงมีแต่บั้งไฟของพญาแดดเมืองฟ้าแดดและของพญาเชียงเหียนเท่านั้นที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเวลานานถึงสามวันสามคืนจึงตกลงมาและพญาทั้งสองก็เป็นอาของนางไอ่ การแข่งขันเพื่อได้นางไอ่เป็นรางวัลนั้นจึงล้มเลิกไป เมื่องานบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นแล้วท้าวผาแดงและท้าวพังคีต่างฝ่ายต่างกลับเมืองของตน ในที่สุดท้าวพังคีทนอยู่ในเมืองบาดาลไม่ได้เพราะหลงไหลในสิริโฉมของนางไอ่จึงพาบริวารกลับมายังเมืองมนุษย์อีกโดยแปลงกายเป็นกระรอกเผือกอย่างเดิมส่วนที่คอจะแขวนกระดิ่งทองไว้ กระโดดไปมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้หน้าต่างห้องนอนของนางไอ่ เสียงกระดิ่งทองดังกลางวานขึ้นนางไอ่ได้ยินเสียงกระดิ่งก็เกิดความสงสัยจึงเปิดหน้าต่างออกมาเห็นกระรอกเผือกมีความพอใจอยากได้นางจึงสั่งให้นายพรานฝีมือดีจากบ้านกงพานตามจับกระรอกเผือกตัวนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะจับตายหรือจับเป็น นายพรานออกติดตามกระรอกเผือกที่กระโดดไปมาตามกิ่งไม้เริ่มตั้งแต่บ้านพันดอนบ้านน้ำค้อง นายพรานไม่ได้โอกาสสักทีจึงไล่ติดตามไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านนาแบกบ้านดอนเงินบ้านยางหล่อบ้านเหล่าใหญ่บ้านเมืองพริกบ้านม่วงก็ไม่มีโอกาสยิงกระรอก ในที่สุดผลกรรมเก่าตามมาทัน ขณะที่กระรอกมาถึงต้นมะเดื่อที่มีผลสุกเต็มต้นก็ก้มหน้าก้มตากินผลมะเดื่อสุกด้วยความหิวโหย นายพรานจึงได้โอกาสยิงกระรอกด้วยหน้าไม้ซึ่งมีลูกดอกอาบยาพิษเมื่อถูกยิงท้าวพังคีในร่างของกระรอกเผือก รู้ตัวว่าตนเองจะต้องตายแน่นอนจึงสั่งให้บริวารนำความไปแจ้งให้บิดาทราบก่อนตายและได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของตน มีมากมายมากกว่า แปดพัน เล่มเกวียน พอเลี้ยงคนได้ทั่วถึง เมื่อกระรอกสิ้นใจตายนายพรานกับพวกนำเอาไปชำแหละที่บ้านเสียงแหวนแบ่งให้ผู้คนทั้งบ้านใกล้และบ้านไกลได้กินกันโดยทั่วถึงยกเว้นบ้านดอนแม่ไม้ ที่ไม่มีผัวหรือดอนแก้วซึ่งเป็นเกาะอยู่กลางทุ่งหนองหาน จึงรอดพ้นจากการถูกถล่มทลาย และยังปรากฏอยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อบริวารไปบอกพญาพังคีโกรธแค้นมาก จึงสั่งบ่าวไพร่จัดพลขึ้นไปอาละวาดเสียงดังทั่วแผ่นดินขณะที่บ้านเมืองถูกพญานาคถล่มทลายอยู่นั้นท้าวผาแดงกำลังขี่ม้ามุ่งหน้าไปหานางไอ่เห็นนาคเต็มไปหมดและเล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางไอ่ฟัง นางไอ่ไม่ได้สนใจแต่ได้ทำอาหารที่มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษมาให้ผาแดงรับประทานผาแดงจึงถามว่าเนื้ออะไร จึงมีกลิ่นหอมนัก ได้รับคำตอบว่าเนื้อกระรอกเผือกที่ถูกนายพรานยิงตาย พอตกตอนกลางคืนผู้คนหลับสนิทเหตุการณ์ที่ใครๆไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือมีเสียงดังทั่วแผ่นดินเมืองเอกชทีตาของพญาขอมถล่มทลายลงเป็นหนองหานซึ่งเป็นต้นน้ำเปล่าในปัจจุบันท้าวผาแดงทราบได้ทันทีว่าเป็นการกระทำของพวกพญานาคจึงคว้าแขนนางไอ่ขึ้นหลังม้า ควบหนีออกจากเมืองเพื่อให้พ้นภัยแต่เนื่องจากนางไอ่ได้รับประทานเนื้อกระรอกเผือกกับเขาด้วยแม้จะหนีไปทางไหนพวกนาคก็ตามไป แผ่นดินถล่มทลายไปด้วย ท้าวผาแดงมุ่งหน้าไปทางห้วยสามพาดเพื่อหนีไปเมืองผาโพงแต่ไร้ผล เพราะถูกพวกนาคติดตามไม่ลดละ ในที่สุดนางไอถูกนาคใช้หางฟาดตกจากหลังม้าและจมหายไปในพื้นดินทันที เมื่อนางไอจมดินไปต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง กลับถึงเมืองผาโพงเกิดตรอมใจคิดถึงนางไอตลอดเวลาข้าวปลาไม่ยอมกินจนผายผอมและล้มป่วยในที่สุดต่อมาได้ตรอมใจตายตามนางไอ เมื่อท้าวผาแดงตายเป็นผีมีความพยาบาทอาฆาตต่อพญานาคอยู่ไม่วายครั้ง มีโอกาสเหมาะผีท้าวผาแดงสั่งไพร่พลเตรียมตัวเดินกองทัพผีไปรบกับพญานาคให้หายแค้น ผีท้าวผาแดงมีบริวารผีเป็นแสนแสนการเดินทัพมีเสียงดังอึกทึกปานแผ่นดินจะถล่ม และได้ไปรายล้อมเมืองบาดาลซึ่งเป็นเมืองของพญานาคไว้รอบด้านต่างฝ่ายใช้อิทธิฤทธิ์รบกันเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะ สุดโทนาคเจ้าเมืองบาดาลซึ่งแก่ชรามากแล้วไม่อยากทำบาปทำกรรมต่อไปเพราะต้องการไปเกิดในภพภูมิพระศรีอริยเมตไตร จึงไปขอร้องท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสิน เมื่อท้าวเวสสุวรรณได้ทราบเรื่องทั้งหมดนั้นว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่ตามมาให้ผลในชาตินี้และทั้งสองฝ่ายมีเหตุผลพอๆกัน ท้าวเวสสุวรรณจึงขอให้ทั้งสองฝ่ายเลิกราต่อกันไม่ต้องฆ่ากันให้มีเมตตาต่อกัน ให้รักษาศีลปฏิบัติธรรมและให้มีขันติธรรมทั้งผีท้าวผาแดงและพญานาคเมื่อทั้งสองฝ่ายได้ฟังคำสอนของท้าวเวสสุวรรณก็เข้าใจในเหตุผลต่างฝ่ายต่างอนุโมทนาสาธุ เหตุการณ์จึงยุติลงด้วยความเข้าใจอันดีต่อกันและอภัยกันในที่สุด ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ